สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เราก็จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาของน้องขลุ่ยเหมือนเดิมนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตัวตู้ของน้องขลุ่ยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาของน้องขลุ่ยนะครับว่าตัวข้างตู้เนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ เพราะว่ามันขึ้นว่าอะไรเอ่ยนะครับทีนี้เนี่ยในวันนี้ตัวเกมนะครับก็ได้ทำการอัพคลิป กด skill เอฟ อาร์ กับอาวุธ burst ของน้องขลุ่ยเนี่ยโชว์ให้ดูนะครับซึ่งในปาร์ตี้เนี่ยก็จะมีน้องขลุ่ยมี วีวีแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว ตัวที่เพิ่งได้อาวุธหมาดๆนะฮะ ก็การันตีได้นะครับว่าตัวข้างตู้ของ ตู้ที่สองเนี่ยน่าจะเป็นน้องวีวีแน่นอนแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของน้องวีวีกันดีกว่านะครับซึ่งผมเนี่ยได้ลองไปเช็คคลิปเก่านะครับก็คือคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาของน้องวีวีเนี่ยมันดูแล้วมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะก็เลยทำให้ใหม่อันนี้นะครับ ไปแล้วเรามาดูจุดเด่นกันเหมือนเดิมครับ สำหรับจุดเด่นของน้องวีวีนะครับก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่ข้อนะครับข้อแรกนะครับก็มีความสามารถในการโจมตีธาตุไฟกับธาตุมืดนะครับโดยที่ธาตุหลักของวีวีเนี่ยคือธาตุไฟนะครับและมีธาตุไฟใน skill เลยนะครับส่วนธาตุมืดเนี่ยจะมาจากการโจมตีเสริมนะครับของอ่าตัว Special Buff นะครับ จุดเด่นข้อที่สองนะครับก็มีการแปะ debuff แพ้ธาตุไฟด้วยนะครับแต่ว่าเป็น debuff แพ้ธาตุไฟแบบธรรมดานะครับไม่ใช่กรอบขาวนะครับ จุดเด่นข้อที่สามนะครับก็เป็นเรื่องโจมตีเสริมนะครับจาก Special Buff ซึ่งไอตัว Special อ่า Special Buff เนี่ยมันมาจากอาวุธ แอล ดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้งานน้องวีวีก็จำเป็นที่จะต้องมีอาวุธ แอล ดี แล้วก็อัพ passive ของ skill แอล ดี ให้ครบนะครับ จุดเด่นข้อที่สี่นะครับก็จะเป็น buff burst นะครับซึ่ง buff burst เนี่ยมี signature อยู่ทั้งหมดสองอย่างนะครับอย่างแรกนะครับก็ทำให้ buff ของน้องวีวีเนี่ยเป็น buff กรอบทองนะครับแล้วก็ signature อันที่สองนะครับ จะไม่ทำการยกเลิก buff อี เอ็กซ์ ของตัวน้องวีวีนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเป็นข้อดีนะครับเพราะว่า buff ของน้องวีวีเนี่ย skill อี เอ็กซ์ นะครับจะทำการอัปเกรด command ตีเลือดนะครับให้เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันซึ่ง command ตีเลือดเวอร์ชันของ buff skill อี เอ็กซ์ เนี่ยจะทำการตีเลือดทั้งหมดสี่ครั้งคูณสองนะครับเท่ากับว่าน้องวีวีจะทำการตีเลือดแปดครั้งนะครับแล้วก็ทำการยกเลิก buff skill อี เอ็กซ์ ไปนั่นหมายความว่าถ้าเราต้องการ spam skill อ่า command ตีเลือดเวอร์ชัน buff skill อี เอ็กซ์ เนี่ย เราจะต้องกด skill อี เอ็กซ์ สลับกับ command ตีเลือดนะครับ ถ้าในกรณีที่เราไม่มี buff burst นะครับ ทีนี้พอเรามี buff burst ปุ๊บ เราก็สามารถกด command ตีเลือดได้รัวๆเลยนะครับ เพราะว่า buff skill อี เอ็กซ์ เนี่ยมันไม่โดนยกเลิกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นทั้ง สี่ ข้อของน้องวีวีนะครับ ต่อมาเราก็มาดูความสามารถของอาวุธ เอฟ อาร์ นะครับ ก็มาเริ่มที่ เอฟ อาร์ Mode หรือว่า เอฟ อาร์ Effect นะครับ สำหรับ เอฟ อาร์ Mode ไม่มีความสามารถไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสนะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด สี่ เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เมื่อทำการตี Brave หรือตีเลือดเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ จะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงื่อนไขที่สอง เมื่อเลือดไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจบ turn นะครับ จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขที่สามนะครับ เมื่อโจมตีธาตุไฟนะครับ จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงื่อนไขที่สามเนี่ย ครอบคลุมถึงปาร์ตี้ฝั่งเราทุกคนนะครับ แล้วก็การโจมตีเสริมหรือว่าการเคาน์เตอร์ ถ้ามีธาตุไฟถือว่านับนะครับ ส่วน ความสามารถที่สี่นะครับ ก็โจมตีธาตุไฟเหมือนกันนะครับ ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับความสามารถที่สี่เนี่ย เฉพาะน้องวีวีเท่านั้นนะครับ การโจมตีเสริมของน้องวีวีนับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของอาวุธ เอฟ อาร์ นะครับ ต่อมาเรามาดูข้อเสียกันนะครับ สำหรับข้อเสียเนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ถ้าเราเจอบอสดูดธาตุไฟนะครับ ก็เก็บไปได้เลยนะครับ ยังไงก็ เป็นการเพิ่ม Brave ให้บอสแบบโดยปริยายเลยนะครับ ส่วนธาตุมืดเนี่ยมันก็ยังพอใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการแค่การโจมตีเสริมเฉยๆนะครับ แล้วก็ข้อเสียข้อที่สองนะครับ ก็ ไม่มี buff ธาตุไฟให้เพื่อนนะครับ ซึ่งเงื่อนไขที่สามกับเงื่อนไขที่สี่เนี่ยมันเป็นการโจมตีธาตุไฟนะครับ แต่ว่าความสามารถของน้องเนี่ยไม่มีการ buff ธาตุไฟให้เพื่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยพอเกมปลด เอฟ อาร์ ห้าสิบ นะครับ ควรจะเลยนะครับ ทำให้ตัวน้องน้องวีวีเนี่ย buff ธาตุไฟเพื่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ อาร์ Mode หรือว่าเป็น Rework Buff Burst ก็ได้นะครับ ทีนี้พอมันไม่มี buff ธาตุไฟเพื่อน มันก็เลยไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่สามนะครับ ก็เป็น debuff แพ้ธาตุไฟนะครับ ซึ่ง debuff แพ้ธาตุไฟของน้องวีวีเนี่ยเป็น debuff ธรรมดานะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราแปะ debuff ที่เป็นกรอบขาวหรือว่าแปะ debuff ใหม่ที่เยอะกว่าเดิม debuff แพ้ธาตุไฟก็จะหายไปนะครับ ก็โดนดันได้ ยกเว้นแต่ว่าเราจะใช้ Core Ability ที่มีการแปะ debuff แพ้ธาตุไฟแบบกรอบขาว หรือว่าใช้ตัวละครอีกตัวหนึ่งมาลงเสริม ที่เป็นตัวแปะ debuff แพ้ธาตุไฟแบบกรอบขาวได้นะครับ แต่มันก็เปลืองช่องอยู่ดี เปลืองสล็อตในการลงตัวละครอยู่ดีนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าพอ debuff แพ้ไฟเป็น debuff ธรรมดาก็ไม่ค่อยน่าใช้เลยนะครับ ส่วนเงื่อนไขข้อที่สี่นะครับ ก็เป็น เรื่องเงื่อนไขอาวุธ เอฟ อาร์ นะครับมันเล่นยากนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขที่หนึ่งที่ได้เยอะสุดเนี่ยคือเราจะต้องกด command ตี Brave หรือว่าตีเลือดเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ แล้วตัวละครที่จะทำการสแปม ตัว command ตี Brave หรือตีเลือดเนี่ยมันมีไม่เยอะนะครับ เรียกได้ว่ามันจะต้องจัดทีมเฉพาะทางเลยนะครับ ถ้าเราจะเปิด เอฟ อาร์ ของน้องวีวีนะครับ ซึ่งตรงข้อนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เปิด เอฟ อาร์ ของคนอื่นดีกว่า แล้วให้น้องวีวีเนี่ยกดสกิล เอฟ อาร์ Echo แทนนะครับ จะดีกว่านี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราจะเปิด เอฟ อาร์ ของน้องวีวีเนี่ยทำให้เราจะต้องใช้ Core Ability ที่ buff ธาตุไฟได้ หรือว่าใช้ตัวละครที่ buff ธาตุไฟได้ หรือแจก buff ธาตุไฟได้มาเสริมตรงนี้นะครับทำให้เราเสียสล็อตไปเปล่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่ง่ายสุดคือเปิด เอฟ อาร์ คนอื่นที่เล่นง่ายกว่านี้นะครับ แล้วให้น้องกด Echo ไป ส่วนข้อเสียข้อสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นความสามารถของ เอฟ อาร์ กับอาวุธ burst เนี่ยมันไม่มีเพิ่ม เอช พี Damage Limit เหมือนตัวละครยุคปัจจุบันนะครับ ในตัวละครยุคปัจจุบันเนี่ยบางตัวนะครับก็จะมีการเพิ่ม เอช พี Damage Limit ที่ เอฟ อาร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการเพิ่มที่ buff burst ให้ตัวเองเป็นพิเศษอีกประมาณสัก สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่รวมกับที่ให้กับปาร์ตี้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งน้องวีวีเนี่ยตอนนี้ role มันมาทางสาย ดี พี เอส เวทแบบเต็มตัวแล้วเนี่ยมันควรจะมีตรงนี้มากๆเลยนะครับ พอมันไม่มีตรงจุดนี้มาให้เนี่ยมันก็เลยทำให้ การดัน damage ของตัวน้องวีวีเนี่ย cap มันก็จะไม่สูง cap มันสูงสู้ตัวอื่นไม่ได้นะครับ เช่น โกเบสก็ได้นะครับโกเบสก็มี เอช พี Damage Limit ที่ เอฟ อาร์ Mode แล้วก็มีจาก buff burst อีก เนี่ยมันจะสู้ได้ไงฮะ ตัวแบบนี้ดีกว่าอีก แล้วสกิล อี เอ็กซ์ ก็ตีเลือด เก้า ครั้ง ถึงแม้ว่าน้องวีวีจะตีเลือดรวมทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้ง แต่ว่า cap น้อยกว่า โกเบสถึงแม้ว่าจะตีเลือด เก้า ครั้งจากสกิล อี เอ็กซ์ แต่ cap สูงกว่า damage ก็ย่อมสูงกว่าเป็นธรรมดาครับ มันก็เลยทำให้น้องเนี่ยไม่น่าใช้ตรงจุดนี้เลยนะครับ เอฟ อาร์ กับ Burst ไม่มี เอช พี ไม่มี เอช พี Damage Limit เพิ่มเติมอะไรเงี้ยฮะ ก็ กลายเป็นว่าน้องวีวีเนี่ยคือปลด เอฟ อาร์ ห้าสิบ มาก็เงียบกริบเลยนะฮะ มันไม่น่าใช้จริงๆนะครับ ทีนี้เราก็มาดูสรุปตัวน้องวีวีกันนะครับ ก็มาเริ่มที่ภาพรวมของ ไอ ดี นะครับสำหรับภาพรวมของ ไอ ดี เนี่ย ถ้าเกิดเรา ต้องการตัว damage เวทนะครับ แล้วเราขาดตำแหน่ง damage เนี่ย ก็สามารถกดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีตัว damage เยอะแล้วนะครับ น้องวีวีข้ามได้ก็ข้ามไปเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวคริสตัลสีดำกันนะครับ คนที่เล่นคริสตัลสีดำก็เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เล่นคริสตัลสีดำเนี่ย ถ้าเกิดขาดตำแหน่ง damage ของตัวสีดำเนี่ย ผมก็แนะนำให้กดติด ไอ ดี เอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีตัว อ่าคิตันสีดำอยู่แล้ว เช่นเนี่ยแอดทอนะครับ ซึ่งตอนนี้ตู้ก็น่าจะยังไม่ไปนะครับ เพราะว่ายังขึ้น อี เอ็กซ์ พี คูณสองอยู่นะครับ ก็ข้ามได้ก็ข้ามนะครับ เอาจริงๆแล้วคือคิตันสีดำถ้าเรามีแอดทอเนี่ยตัวนี้รับจบทุกด่านจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ตู้ยังอยู่ก็ไปกดกันได้เลยนะครับ มันดีกว่าน้องวีวีเยอะนะครับ อันนี้แบบสาระจริงๆเลยนะครับ ข้ามได้ก็ข้ามนะครับน้องวีวีเนี่ยสำหรับสรุปน้องวีวีก็ประมาณนี้นะครับ ข้ามได้ก็ข้ามเลยนะฮะไม่ต้องเสียดายนะครับ ถ้าไม่อวยนะครับ ถ้าเกิดเราอวยก็กดได้นะครับ ก็ตัวละครที่เราอวยเนี่ยยังไงก็มีคุณค่าทางจิตใจอยู่แล้วนะครับ ประมาณนั้นสำหรับรายละเอียดของน้องวีวีก็มีเท่านี้นะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ยังตัดสินใจไม่ถูกนะครับ ว่าจะกดน้องวีวีดีไหมนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปแล้ว ผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะตัดสินใจไปในทิศทางเดียวกันตามที่ผมคิดไว้นะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ แล้วก็การให้กำลังใจเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางแบบง่ายๆนะครับ ด้วยการสมัครสมาชิกช่อง AmmyKitty เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาน้องวีวีก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ